ค่ะน้ำตาลเราก็กำลังจะ
ไปเช็คอิน
ไปเช็คอินค่ะ โดยที่น้ำตาลจะเป็นคนเข็นนะคะ เดี๋ยวค่อยผ่านกัน
เราใกล้จะถึงเวลาไปแล้ว
ขี่ก็เธอไม่เช็ดกล้องไม่ไหว
จะมาระหว่างรอเข้าเกตเราจะมากิน ปังชา เย่ขณะนี้เวลาเท่าไหร่คะกินปังชา สามทุ่ม 23เอา สามทุ่ม 33กินปังชาต่อ ไม่อ้วนไม่อ้วนเพราะเราเดินเยอะมาก
เราเดินเยอะมาก
ถูกต้อง ตอนนี้เราอยู่บนเครื่องแล้ว
แบบง่วงมาก
จริง เดี๋ยวเราเครื่องออกแล้วเรา
ไปดูหนังกันตอนบ๊ายบาย
เย่ ตอนนี้กำลังดูหนังค่ะ ตอนนี้เวลา เท่าไหร่ ตอนนี้ ตี 5:46ของเวลาญี่ปุ่น แสดงว่าเราขึ้นเครื่องมาแล้วประมาณ3 ชั่วโมงกว่าๆง่วงนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่เพราะมันปวดคอ แต่ว่าตอนนี้เขาจะเสิร์ฟอาหารเช้าแล้ว
Flight at
ตอนนี้เราถึงสนามบิน
สวัสดีค่ะ
ชูบุเซ็นแทร์
เรากับน้ำตาลสัมผัสได้ถึงแบบความหนาว
หนาวแสนนีออน แต่มันหนาวจริง ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินชื่ออะไรเราอะ ชูบุเซ็นแทร์ ใช่ไหมไม่รู้ ถึงแล้วครับ เดี๋ยวไปผ่านตมก่อน เราออกมาข้างนอกแล้ว อากาศหนาวเหมือนเปิดแอร์ 17 องศา
องศา feel แบบเปิด 17 เล็บ17 นาที
นี่ถึงอะไรนะ ชิ
คอปุ๊บไปแล้วเพราะว่าอากาศ
ชู ชื่ออะไรสนามบินชื่ออะไรนะ
ชูบุเซ็นแดง
ชูบุเซนแท
ถูก
ชูบุเซนแทค่ะ
นาโกย่าชูบุเซ็นแดง
น้ำตาลมาก ตอนนี้เราอยู่บนบัสนะคะ ให้ดู อันนี้คือมาเดินเที่ยวแถวโรงแรมค่ะ เพราะว่าโรงแรมเปิดให้เช็คอินตอนบ่ายสองซึ่งตอนนี้ไม่ถึงบ่ายสองดังนั้นเราก็เข้าโรงแรมไม่ได้ เราก็เลยมาเดินเที่ยวก่อนค่ะ ตอนนี้เรามาเดินแถวแถวโรงแรม แต่ว่าไม่รู้ว่ามันชื่อว่าอะไร
ไม่รู้อยู่ตรงไหน แต่ว่าดอกไม้สวยมากไว้ตอนเย็นมาถ่ายรูปกัน
ใช่ แล้วก็อากาศดีมาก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 ค่ะ ประมาณ 17 องศาถือว่าแบบกำลังสบาย
จริง เหมือนแบบ เราเปิดแอร์อยู่ในห้องนอนเฉยๆอะ
เหมือนเปิดแอร์ ใช่เหมือนเป็นแอร์ในห้องนอน สบายมากจริงๆ แล้วก็คนที่นี่ดูมีระเบียบอะเมื่อกี้เราข้ามถนนแบบสบายมากจริง ๆ
จริงแบบปกติ
ไม่ต้องกลัวแบบ <laughs> โดนรถชน คือทางม้าลายคือทางม้าลายจริง
ถ้าข้ามที่แบบ my country เราอาจจะโดนแบบรถชนมาแล้ว
ๆ ใช่ ตอนนี้เรามาเดินห้างกันนะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าห้างชื่ออะไร แล้วก็ตอนนี้
ใช่เราอยู่ในมูจิ
เรา น่าจะมูจิ ไม่รู้น่าจะใช่ เพราะว่าจากที่ดู
ใช่แน่นอน
มูจิ original
มูจิแบบตะโกนอะ
เรา สามเราได้มาแล้ว อุ้ยไปดูปากกา ตอนนี้เราเดินจากห้างกลับโรงแรมมาประมาณ เยอะมากๆแล้ว แต่มันก็ไม่ถึงสักที เมื่อยขาบวกฝนตก สู้ชีวิตชาม
3 hours later.
ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเกือบ5 โมง
16:52
ใช่ เรากำลังจะออกไปเดินเล่นต่อนะคะ แต่ว่าตอนนี้หนาวมากจริงๆ หนาวประมาณ
หนาวมาก
15-16 องศาประมาณนั้น
15 14
แต่มันเย็น มันเย็นแบบ
แล้วแบบฉัน
ใส่
เรากับน้ำตาลก็ใส่แบบโค้ทมาแต่ก็ยังหนาวเลย
ใช่ อันนี้ถือว่ายังหนาวนะ แบบขนาดใส่เวอร์ขนาดเนี้ย มันยังหนาวจริงๆ
มาวันแรกยังไม่ชินกับการเดินเยอะค่ะ เพราะว่าเมื่อเย็นไปดองกี้แล้วขากลับหลง ทำให้แบบเดินเยอะกว่าเดิมเยอะมากๆ ปวดขามาก ก็เลยซื้อแผ่นแปะเท้าจากดองกี้มาลองใช้ค่ะ นี่ แต่ตอนเช้านี่คือตอนเช้าตื่นมาแกะ แล้วก็เป็นแบบนี้เหมือนมันดูดสิ่งสกปรกออกจากเท้าเรา เช้าวันที่2แล้วค่ะ วันนี้มีไปโรงเรียน Meijo University Senior High School ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินไปขึ้นรถไฟเพื่อไปโรงเรียนกันนะคะ อุ๊ยขอโทษครับ ตอนนี้เรากำลัง จริงไหม รอดรอดรอด
บรรยากาศทางเดินระหว่างไปสถานีรถไฟค่ะ สบายมาก อากาศดีสุดๆไปเลยเหมาะสำหรับการเดินสุดๆค่ะ ส่วนอันนี้เรากำลังเดินลงไปซื้อตั๋วรถไฟนะคะ
ตอนนี้เราอยู่บนรถไฟกำลังจะเดินทางไปโรงเรียนค่ะ สบายมาก
อันนี้คือช่วงที่บัดดี้พาทัวร์โรงเรียนค่ะ อันนี้คือยิมของเขานะคะ ส่วนอันนี้บัดดี้พาเดินไปข้างๆโรงเรียนแล้วบอกว่าเนี่ยเป็นสถานที่ถ่าย MV ของ New Jeans เลยค่ะ เพลง Hurt โอ้โห นี่เราได้มาดูสถานที่จริงด้วย นี่เป็นวิวทางกลับบ้าน host ค่ะ วันนี้แม่บัดดี้มารับเพราะว่ามีกระเป๋าเยอะมาก กำลังเดินทางกลับบ้านค่ะ ครอบครัวน่ารักมากๆเลยค่ะ อันนี้คือตอนเย็นของวันแรกที่ไปอยู่บ้าน host ค่ะ บัดดี้ชวนออกมาปั่นจักรยานเพื่อไปเซเว่นกับไปซื้อตั๋วรถไฟสำหรับไปโรงเรียนพรุ่งนี้ค่ะ บรรยากาศสบายชิลมาก มีความสุขมากๆ ตอนนี้คือกำลังเดินทางไปรับประทานอาหารเย็นมื้อแรกกับครอบครัว host ค่ะ เช้าวันที่3แล้ว ตอนนี้กำลังรอรถไฟเพื่อเดินทางไปโรงเรียนค่ะ วันนี้ช่วงเช้าทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้พวกเราได้เล่นเกมสันทนาการร่วมกับนักเรียนญี่ปุ่นค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีกิจกรรม Library Tour ค่ะ นี่คือห้องสมุดของ Meijo University Senior High School ค่ะ
Vlog ญี่ปุ่น
Vlog ญี่ปุ่น เป็นยูทูบเบอร์ท่านหนึ่ง
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้บอกที
สวัสดีค่ะ วันนี้เตรียมพร้อมจะไปโรงเรียนนะคะ วันนี้มีทำ mini project ที่โรงเรียนค่ะ บ้าน host กำลังจะไปโรงเรียนวันนี้ฝนตกอุณหภูมิประมาณ 15 องศา หนาวมาก วันนี้ฝนตกพ่อของบัดดี้ก็เลยมาส่งที่สถานีรถไฟค่ะ เพราะว่าปกติเดินมา ตอนนี้เราอยู่ Yellow Team เราจะแข่งกีฬากันนะคะ
ใช่ค่ะตอนนี้แบบปากก็ซีด
หนาวมากแบบใส่แขนสั้นด้วย วินวินวิน กิจกรรมนี้จะคล้ายๆเป็น festival ของเขานะคะ ก็คือมีการจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆให้เด็กแบบมีกิจกรรมเล่นกัน ซึ่งเราก็ได้ไปจอยในกิจกรรมนี้ด้วยสนุกมากจริงๆค่ะ ได้เปิดประสบการณ์ว่าแบบการแข่งขันกีฬาของประเทศญี่ปุ่นเป็นยังไงอะไรยังไง แล้วก็สุดท้ายอยากจะบอกว่า Yellow Team ที่เราอยู่ชนะด้วยค่ะ Yellow Team so strong win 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 คือบนรถไฟกำลังเดินทางกลับบ้าน host กันค่ะ สำหรับตอนเย็นนี้ก็คือมีปาร์ตี้ทาโกยากินั่นเองค่ะ กับเพื่อนๆของบัดดี้นะคะ สนุกมากเพื่อนๆน่ารัก nice มากค่ะ
เป็นแดดที่หนาวมาก
จริง เป็นแดดที่แบบ <gasps> ว้า
ฉันหนาว ยืนอยู่หน้าโรงเรียนปะคนนั้นอะทำอะไรนะ rice ball กับมิโซะซุปค่ะ โอ๊ยทำไมมันหนาวเนี้ยเป็นแดดที่หนาวจริงๆ
เราจบจากแบบ mini project แล้วทุกคน
จริงเราเหลือแค่นำเสนอเรามีบทเรียบร้อยแล้วก็แบบแค่สบายสบายแล้ว นี่มันสิ่งที่ยากที่สุดในทริปนี้ and yes I'm finished yes good
ตอนนี้กำลังทำมิโซะซุปกับ rice ball ค่ะ รับบทเป็นแม่ครัวท่านหนึ่ง
Global determination and can be found throughout Japan.
ไม่อยากกลับบ้านอย่างหนาวแสงนีออนแสงนีออนอ่ะ
ไม่อยากกลับบ้าน กับกพเราไม่สามารถ
Signature Layer Custom
คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่จะได้อยู่บ้าน host ค่ะ วันนี้ host ก็เลยพามาเที่ยวที่สวนดอกไม้ แล้วก็พามากินจัดเต็มมากค่ะ ทงคัตสึ อร่อยสุดๆไปเลย สวนดอกไม้สวยมาก แสงสีเสียงคือจัดเต็มครบเลยค่ะ
Miss you, I know. <laughs> Yeah. See you. I will go again next year. Next time, next time. ก็ตอนนี้เ
และนี่คือ plan เที่ยวของวันนี้ค่ะ
ราอยู่ที่ปราสาทนาโกย่านะคะ
ปราสาทนาโกย่าค่ะ
สวยมาก
<laughs> นาโกย่า Castle
ว้าว
yeah
สวยมากจริงๆ
นี่
สวยกว่าเราอีก
ไหน yeah อากาศวันนี้สบายไม่หนาวไม่ร้อน
สบายไม่เย็นไม่ร้อนเกินไปกำลังดีเลย
ใช่ครับ นี่คือวัดไทยค่ะแต่จำชื่อว่านิเทนจินิเทนจิ Temple คิดว่าประมาณนั้นค่ะจะไม่ได้เดี๋ยวไปขึ้น
จริง ค่ะ
insert ให้อีกรอบนึง
ถูกต้อง
ตึง It's okay อุ้ย
โอ้ย
sorry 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 すみません
It's okay ได้เจอ Blue Day
Yeah โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่วัดนะคะ เราจะมาเดินชมบรรยากาศกัน อันนี้เป็นสถานที่ที่สองที่เรามาทัศนศึกษาค่ะ
ทัศนศึกษาไกลไปหน่อย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวัดกันนะคะ คนเห็นไหม
This like โมโมโมทางนี้แสงสวยมากเลยนี้
สวัสดีค่ะ พบกับ โน น้ำนอนอเฮ้ยนอตอนอนอ
นตนน vlog ค่ะ
อีกแล้วนะคะ
วันนี้เรามา ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสัตว์ นี่
มีพีโตด้วย
พิกตกนะ
เราจะไป เราจะไปดูสองทิตินนท์เพื่อนร่วมห้องของเรานะคะ เพื่อนเราเนี่ย famous มากอยู่ที่สวนสัตว์ที่ญี่ปุ่นเลย
ไม่มีการตื่นมามองนิดนึงแล้วก็นอนต่อ
ใช่เหมือนไอ้ปาล์มเลยเหมือนไอ้ปาล์มที่เลย
ไม่ว่างนอนอยู่
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่บน
รถชิงช้าสวรรค์
ที่สวน
You never been to heaven.
สวนสัตว์
Amusement Park
จ้ะ
Yes.
Amusement Club เอ้ยผับ
Park
ถ้าขับตาม
Japan Japan
Japan
Japan
นาโกย่า
นิปปอนนิฮง
นิฮอนจินเดส
นิฮอนจินเด
But we are Thailandia.
ไตโกะไต
ไต
ไตโกไตจินไตจินไต
ไตจิน in นิปปอน
ไตจิน
ญี่ปุ่นตัวจริง
น้องที่จะมา
我是性格性格啊，中不起，中不起，朋友朋友
朋友
中国人
No no no，你朋友奈奈
ฟิลิปปินส์
你朋友，你
ฟิลิปปินส์
no no half half
ฟิลิปปินส์ and China China
อ๋อ no ไต้หวัน
วันนี้เป็นวันที่คุณครูปล่อยฟรีเราก็ไปเที่ยวกันค่ะ เราได้ไปเปิดประสบการณ์ร้องคาราโอเกะที่ญี่ปุ่นด้วย ห้องหรูมากสบายมาก มีความสุขค่ะ คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายที่อยู่ญี่ปุ่นค่ะ ก็เลยแช่บาธบอมซะหน่อย สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านประเทศไทยกันค่ะรออยู่เรากำลังจะไปสนามบินนะคะ ตอนนี้แบบ last day จริงๆแล้ว last day in Japan. This bye bye.
Every time I train myself because of you. If you wanna be in my way 'cause of me.